สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าว SNRU News กับดิฉันจิรนันท์ปิดรำ หัวข้อข่าวแรกในวันนี้ โรงเรียนวิถีธรรมจัดกิจกรรมลมหนาวข้าวจี่ครั้งที่ สาม วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวิถีธรรมแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจัดกิจกรรมลมหนาวข้าวจี่ครั้งที่ สาม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชันชิตปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์ชาวชายโขงรองอธิการบดีกล่าวรายงาน จัดขึ้นที่โรงเรียนวิถีธรรมฝั่งประถมศึกษา ซึ่งภายในงานมีการแสดง cover dance การแสดงละครภาคประกอบแสงสีเสียงเรื่องสังทอง และการเปิดร้านค้าจากนักเรียนโรงเรียนวิถีธรรม ซึ่งถือเป็นการเสริมสร้างทักษะการแสดงออก และทักษะการประกอบอาชีพให้กับนักเรียน กิจกรรมดังกล่าวมีผู้สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดแถลงข่าวงานมหกรรมมูนมังอีสานครั้งที่ สิบหก อีโพพาเล่นอีเบะพารำ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่วมกับจังหวัดสกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เทศบาลนครสกลนคร สภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม ร่วมแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมมูนมังอีสานครั้งที่ สิบหก ณ บริเวณอาคารหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในธีมอีโพพาเล่นอีเบะพารำ โดยได้นำการละเล่นพื้นบ้านอีสานที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสกลนครมาจัดแสดงให้ได้ชมภายในงาน เพื่อเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงามให้คงอยู่และสนับสนุนให้เกิดพื้นที่การเรียนรู้ โดยสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้ผนึกกำลังร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดงานมหกรรมมูนมังอีสานครั้งที่ สิบหก ขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณริมห้วยทราย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการการละเล่นร่วมสมัย ภูมิปัญญาท้องถิ่น การละเล่นพื้นบ้าน การนำเสนอผลงานของนักศึกษา และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านจากมือผู้ผลิตสู่มือผู้บริโภค จึงขอเชิญชวนทุกท่านเที่ยวชมในงานดังกล่าวกันได้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยจัดอบรมเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม จัดอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ อบรมเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมสกลนคร Cultural Identity สกลนคร ภายใต้โครงการศึกษาเผยแพร่และประยุกต์ใช้องค์ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชันชิตปรีชา อธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และนางกาญจนาตุ้มกลีบ ผู้อำนวยการสถาบันศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกล่าวรายงาน ณ หอประชุมจามจุรีหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กิจกรรมดังกล่าว เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์พร้อมทั้งต่อยอดองค์ความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยของจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมกว่า แปดสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมห้วยทรายเกมครั้งที่ สี่สิบสี่ องค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติร่วมกับสโมสรนักศึกษาทั้ง หก คณะ จัดกิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์ห้วยทรายเกมครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการจัดการแข่งขันกีฬาในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกิจกรรมจัดให้มีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด เก้า ชนิด และในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ต่อด้วยการเดินขบวนพาเหรดของนักศึกษาทั้ง หก คณะ และพิธีเปิดห้วยทรายเกมครั้งที่ สี่สิบสี่ ณ สนามกีฬาราชพฤกษ์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเป็นประธานกล่าวเปิดงาน กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะ และสร้างสัมพันธไมตรีต่อกันในหมู่คณะ จากนั้นเป็นการวิ่งคบเพลิงโดยตัวแทนนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย และการแสดงเปิดจากโรงเรียนท่านารายวิทยา การแข่งขันกีฬาผู้นำฮาเฮจากทั้ง แปด องค์กร การแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ สแตนเชียร์ และการมอบรางวัลกีฬาแต่ละประเภท ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนาน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เอ็ม โอ ยู ร่วมกับแผนกศึกษาธิการและกีฬา สปป.ลาว วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ลงนามบันทึกความร่วมมือกับแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงบริคำไซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ณ ห้องประชุมสลัดจันทรอาคาร สิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทศวรรษศรีตะวัน รองอธิการบดี ลงนามร่วมกับท่านโพเพชรกุลวงศ์ รองหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงบริคำไซ โดยมีผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากรของทั้งสองหน่วยงานร่วมเป็นสักขีพยาน ซึ่งการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพ พร้อมทั้งผลักดันการจัดกิจกรรมและโครงการร่วมกันในอนาคต เช่นการแลกเปลี่ยนบุคลากร การพัฒนาหลักสูตร และกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา เพิ่มโอกาสให้กับนักศึกษา และบุคลากรของทั้งสองฝ่าย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมงานรวมน้ำใจไทยสกลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสกลนครจัดพิธีเปิดงานรวมน้ำใจไทยสกลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี และผู้ช่วยศาสตราจารย์รัฐพลฤทธิธรรมรองอธิการบดี พร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานครั้งนี้ด้วย และในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้สนับสนุนชุดการแสดงจากสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม และร่วมจัดแสดงนิทรรศการพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์จากคณะและสาขาวิชา โดยอาจารย์และนักศึกษาตลอดระยะเวลาการจัดงานทั้ง สิบ วัน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถแวะเยี่ยมชมผลงานต่างๆได้ โดยการจัดงานรวมน้ำใจไทยสกลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร เพื่อหารายได้ให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร นำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศล การช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย การสงเคราะห์ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดสกลนคร สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของการรายงานข่าว SNRU News แล้วนะคะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของการ รายงานข่าว SNRU News แล้วนะคะ
พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ